คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ได้มาจากงานวัดนะครับ แต่แสงไฟเนี่ยคือใช่เลย ไหนลอง test ดูซิว่าโดนน้ำเนี่ยมันจะพังหรือเปล่า แต่โดนน้ำมันไม่พังอ่ะ มันยังเล่นได้ต่ออ่ะ ดูดิ ยังยิงได้ยังเดินได้อยู่อ่ะ อ่ะเข้าเรื่องเลยละกัน และนี่ก็คือ Irok เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า และแน่นอนคีย์บอร์ดคุณภาพสวยแบบนี้ก็มาจาก Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด มี สอง รุ่นนะครับ รุ่น Pro กับรุ่น Max และมีหลายสีให้เลือก คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ที่สเปคเนี่ยโหดกว่าเดิม ได้เคสอลูมิเนียม งานประกอบ ball cast ถอดเคสได้โดยไม่ต้องขันน็อตเลย แบบนี้สาย mod สายแต่งคีย์บอร์ดแล้วว่ายังไง และตัว keycap เนี่ยก็เป็นตัวใสนะครับ แม้แต่ยันสวิตช์เนี่ยก็เหมือนกันนะใสเหมือนกันเลย และเป็นสวิตช์ตัวใหม่ของ โอ เค ที Transparent ที่มีความนิ่งและมีความใสทั้งตัวทำให้แสงเนี่ยลอดผ่านได้ดีเลย ทีนี้ละไฟงานวัดจัดเต็มแต่เอาจริงๆเนี่ยมันปิดได้นะครับ และมันก็ปรับแสงไฟ อาร์ จี บี ได้อีกด้วย สามารถปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี ได้ผ่านเว็บซอฟต์แวร์ของเขาได้เลย แต่เอาจริงๆมันกดที่คีย์บอร์ดได้แหละ แต่ผมอยากโชว์เฉยๆ และแน่นอนว่าสามารถปรับ Rapid Trigger ได้ต่ำสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กันเลยทีเดียว ไม่ต้องออกแรงกดแค่สัมผัสก็พอครับ แน่นอนว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ฟังก์ชันเยอะมากและ เอส โอ ซี ดี เนี่ยเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ และรุ่นนี้ยังใช้ พี ซี บี Nano ที่สามารถกันน้ำได้อย่างที่ผมโชว์ให้คุณดูดูต้นคลิปเนี่ยแหละ แต่คำเตือนเนี่ยก็คืออย่าให้โดนพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ อันนี้อันตรายแน่นอน อย่าหาเอาลงไปเล่นในน้ำล่ะ และหลังจากน้ำหกเนี่ยผมแนะนำให้แกะชิ้นส่วนออกมาแล้วก็เป่าให้แห้งนะ ใครมีไดร์เป่าเนี่ยก็เป่าให้แห้งนะครับ แต่บ้านผมไม่มีขอใช้พัดลมแทนละกันอีอี ถ้าสนใจแล้วก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ในคลิปหรือแจ้งพิกัดไว้ในคลิปนะครับ หรืออยากจะไปลองหน้าร้านก็ได้นะครับ ที่โครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate นนทบุรีใกล้ เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ และสาขาใหม่ล่าสุด Susco Square ศรีนครินทร์สาม ใกล้ เอ็ม อาร์ ที กันตัน ถ้าใช่หรือโดนใจก็ไปจัดกันเลยนะครับ